ขึ้นลงบันไดอะไรอย่างเงี้ยมันชักปวดข้อปวดเข่า
แหมคุณอายุเท่าไรคะ กระดูกลั่นแล้วเหรอ?
ไม่ ยังค่ะ แค่สมมุติดิฉันถามคุณผู้ชมว่าเคยไหมเออเพราะว่าบางทีอายุมากขึ้นมันก็เป็นไปได้แต่ว่าดิฉันยังนะคะ
<laughs> อ๋อ ค่ะ อา ร้อนตัวนะคะ
ร้อนตัวเอาคุณแต่มันไม่ใช่มีสาเหตุแค่อายุอย่างเดียวนะ
<laughs> ค่ะอืม
น้ำหนักที่มากเกินไปก็เป็นไปได้เหมือนกันเอ๊ะจริงหรือเปล่าต้องไปถามคุณหมอแล้วติดตามกันในเชื่อหมอค่ะ
อ๋ออืม เชิญค่ะ
เชื่อหมอ
สนับสนุนโดย Hilux Revo กระบะประหยัดน้ำมัน
พี่เอกสวัสดีค่ะไปไหนเนี่ย
สวัสดีค่ะ เนี่ยพี่ว่าจะขึ้นข้างบนหน่อยแต่ว่าปุกลงไปก่อนเลย
อ๋อ อ๋อเอาทำไมอะคะ
มันเจ็บๆแป๊บๆที่เข่าอ่ะเวลาเดินมันเสียวๆแป๊บ
โอ้เวลาขึ้นลงบันไดเนี่ยเหรอพี่
ๆใช่
โอ้ยอาการแบบนี้อาจจะเป็นสัญญาณของโรคข้อเข่าเสื่อมนะพี่เอก
สัญญาณแรกคือเรื่องเรื่องความปวดนะครับ ก็คือปวดเข่าโดยเฉพาะบริเวณด้านในของเข่า อันที่สองก็คือเข่ามีอาการอักเสบ เช่นมีการบวมแดงร้อนบุบบุบยุบยุบบวมบวมนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นพวกอาการที่เริ่มอ่อนแรง เช่นเวลาเราเดินขึ้นบันไดหรือลงบันไดเนี่ยรู้สึกว่าเข่าทรุดเนี่ยคืออาการเริ่มต้น แล้วก็อาจจะมีเสียงกรอบแกรบดังในข้อ ก็สาเหตุหลักๆ คือการอายุที่เพิ่มขึ้นการใช้งานต่างๆนะครับ เช่นน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าร่างกายที่บริเวณข้อเข่าก็ต้องรับน้ำหนักของร่างกายที่เพิ่มขึ้น การคุกเข่านั่งยองๆกับพื้นหรืองอเข่าที่มากจนเกินไป ก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้ข้อเข่ามีความเสื่อมได้เร็วมากขึ้นกว่าปกติ
ถ้ามีดัชนีมวลกายหรือค่า บี เอ็ม ไอ มากกว่า ยี่สิบห้า ขึ้นไป ถือว่าเป็นโรคอ้วน ซึ่งเป็นหนึ่งปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้ข้อเข่าเสื่อม แต่รู้ก่อนป้องกันได้ค่ะ
การป้องกันข้อเข่าเสื่อมเนี่ยก็ประกอบด้วยการควบคุมปัจจัยต่างๆ เช่นควบคุมน้ำหนักไม่ให้มากเกินไป หลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ต้องยองๆกับพื้นหรืองอเข่ามากจนเกินไปนะ การออกกำลังกายนี่ก็มีผล เช่นการออกกำลังกายต้นขา ซึ่งเป็นการทำให้กล้ามเนื้อบริเวณรอบข้อเข่าเนี่ยกระชับ แล้วก็รองรับแรงต่างๆที่จะลงได้มากขึ้น
อาการแบบนี้พี่ต้องรีบไปหาหมอแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวพี่รีบไปหาหมอลดน้ำหนักแล้วก็ออกกำลังกายกล้ามเนื้อเข่าด้วย
ดีมากเลยค่ะรับรองว่าถ้าทำตามนี้ดีขึ้นแน่นอนค่อยๆขึ้นนะพี่
เชื่อหมอ
ไม่อยากให้กระดูกด้านเร็วๆก็ลดน้ำหนักกันนะคะออกกำลังกายด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ